วันนี้เจนี่ฟู้ดมาเยือนถึงถิ่นผู้ผลิตนักคิดนักเทคโนโลยีชั้นนำของเมืองไทยอีกที่หนึ่งค่ะ เรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เพื่อมาร่วมงานการแข่งขันประกวดหุ่นยนต์อัจฉริยะ I Square R C สองพันสิบสาม ที่ผู้ใหญ่ใจดีร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นเวทีเริ่มต้นในการแสดงความคิดและความสามารถของน้องๆค่ะ ซึ่งหัวข้อในการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือหุ่นยนต์แม่บ้านและการสื่อสารด้วยความถี่บลูทูธในวันนี้ก็เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแล้วล่ะค่ะ น้องๆแต่ละทีมเตรียมตัวกันมาอย่างเต็มที่ พร้อมกันแบบสุดๆ ทั้งวิธีการ present โปรแกรมในการควบคุม และหุ่นยนต์ในหลากหลายรูปแบบ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ใหญ่อย่างเราไม่น้อยเลยล่ะค่ะ การแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่น เก้า ปี สิบห้า ปี และ สิบแปด ปี อายุยังดูน้อยๆกันทั้งนั้น แต่ดูจากผลงานแล้วเหลือเชื่อมากๆเลยล่ะค่ะ ว่าเด็กๆสมัยนี้จะพัฒนาความรู้ด้านเทคโนโลยีกันแบบก้าวกระโดดมากๆ บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยสีสันของเด็กๆค่ะ ทุกคนพยายามแสดงออกในความคิดที่ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้น เพื่อช่วยเหลือและเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนในครอบครัว ตามหัวข้อหุ่นยนต์แม่บ้าน และยังสื่อสารใช้งานง่ายด้วยระบบสื่อสารด้วยความถี่บลูทูธนั่นทำให้เห็นถึงความคิดของน้องๆค่ะ ว่าอยากจะสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยีที่ได้เรียนรู้มา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับครอบครัว และค่อยๆพัฒนาไปสู่ระดับประเทศนั่นเองค่ะการแข่งขันในวันนี้เราก็ต้องขอปรบมือให้กับน้องๆคนเก่งทั้ง สาม รุ่นที่คว้ารางวัลชนะเลิศของการประกวดหุ่นยนต์อัจฉริยะ I Square R C สองพันสิบสาม ทุกๆทีมด้วย งานนี้ได้รับกำลังใจไปมากมายทั้งเหรียญรางวัล ถ้วยรางวัล และทุนการศึกษาเพื่อพัฒนาผลงานจากเจนี่ฟู้ด ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมดีๆเพื่อเด็กและเยาวชนทุกๆคนค่ะ โครงการนี้ถือเป็นโครงการที่ผู้ใหญ่ร่วมกันสานฝัน ปั้นนักคิด ผลิตนักพัฒนาตัวน้อยๆได้เป็นผลสำเร็จ นอกจากน้องๆจะได้แสดงความคิดที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น ผ่านทางผลงานที่ใช้ประกวดแล้ว น้องๆก็ยังได้รู้จักที่จะเรียนรู้แนวคิดของผู้อื่น เปิดกรอบความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆให้ก้าวไกลมากขึ้น แถมยังรู้จักการแพ้การชนะ พวกเราทุกคนเชื่อว่าน้องๆคืออนาคตที่ก้าวหน้าของประเทศไทย กิจกรรมดีๆส่งเสริมสังคมและเด็กไทยให้พัฒนาอย่างก้าวหน้าแบบนี้ เจนี่ฟู้ดพร้อมร่วมสนับสนุนเสมอค่ะ